ที่สุดของมูนนักปั่นยกลอยสายไหวพริบธาตุแสง จาก ID โนหนึ่งระดับ top ตำนาน การใช้งานจะโหดขนาดไหนหลังปรับ buff ค่า skill ต่างๆของมูนนักปั่นสวัสดีครับมาพบผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย 100%จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 180,000 คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby 988 Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับ มาครับผมวันนี้อยู่ในช่วงต้นสัปดาห์กลางเดือนหลังจากที่ตัวเกมได้มีการประกาศปรับ buff มูนปั่นจักรยาน โดยตัวเกมได้มีการประกาศเอาไว้ว่าจะมีการปรับปรุง skill บุกทะลวงเพิ่ม damage พิษจาก 500%เป็น 800%แล้วก็ระยะยืนของมันครับจาก 290 จุด ปรับเพิ่ม 40 จุดเป็น 330 จุด และอย่าลืมนะว่าในตัวของมูนนักปั่นมันเองเนี่ยมี skill buff ที่ 2 เพิ่มระยะยืนด้วยทำให้ตอนนี้ผมถ้าเอาระยะยืนดั้งเดิม 330 จุดบวกกับ buff เพิ่มระยะ skill มันจะยืนถึงจุด 380 จุด ซึ่งระยะ skill ครับจะกว้างถึงเพียงแค่ 360 จุดเท่านั้นก็จะหลบได้ด้วยระยะยืนในหลายๆ skill แต่ไม่นับพวกข้ามกลุ่มหลังนะพวกนั้นนี่โดนกันเต็มๆอย่างแน่นอน ส่วน status อื่นๆนั้นบอกได้เลยว่าสูงสุด maximum เท่าที่จะเป็นไปได้ครับ หลบ skill 100 ต้า skill 100 ปล่อยตัวไว 2 วิ มี buff ประจำเดือนลดลงไปอีกเหลือ 1.3 วิ และแร่ธาตุ Ranger นี่หลักร้อยนิดๆเท่านั้นพอลดแร่ 3 จุดนั่นเอง ตามการใส่เกียร์ที่ไม่มีที่ไหนสุดกว่านี้แล้วผมชิ้นแรกแส้มังกรปีใหม่ลด cooldown 2 จุดบวกโดนแน่นอน ชิ้นที่ 2 ชุดโดนัทแสนอร่อย ซึ่งเป็นค่าพิเศษสำหรับ top ต้นๆ ในตอนแรกๆที่มีเกียร์วิ่งออกมาด้วยเป็นหลบ skill ต้า skill ลดแร่บวกอัปเกรดธาตุให้สูงที่สุด 2.5 เท่า และปิดท้ายด้วยแว่นยกลอยอันใหม่หลบ skill ต้า skill ลดแร่ off 4เรื่องลดแร่และบวกฟองสบู่ยกลอยเพิ่มถึง 3.4 วิ แค่นี้ยังไม่พอเพิ่มศักยภาพไปอีกแบบเต็มๆ 2,500 กันเลยทีเดียวครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าของพลังชีวิต พลังโจมตี หลบหลีกใช้ skill หรือแม่นยำ skill ก็บวกเพิ่มสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้ามูนนักปั่น skill ที่ 1 ที่มีการปรับ damage พิษจาก 500%เป็น 800% damage มันจะแรงขึ้นขนาดไหน เมื่อใส่อัปเกรดธาตุน่าจะเห็นผลชัดเจนมากขึ้นในการจัดการศัตรูตอนยกลอยอยู่หรือเปล่านั่นเอง เพราะตัวลอยอยู่ไม่สามารถทำอะไรได้และโดน damage พิษกันไปเต็มๆ 6 วินาทีกับ damage ที่แรงถึง 8 เท่านั่นเอง นอกจากนี้มันยังมี buff reset skill เพิ่มเติม แถมมีความสามารถบังคับร่างโคลนบวกโคลนเพื่อนและถ้าเลือก9ดาวดีๆเนี่ย โอ้โห เสียดายคุณวัดตั๋วหมดก่อน ถ้าหากได้ last attack นี่บอกได้เลยว่าบันเทิงอย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าใช้งานเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมูลยกลอยขั้นสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับสำหรับ damage พิษ ดูดิ ดอกเดียวบินเลยไหมสำหรับบอสนกของเราไหนดูสีให้บอสนกเดินมากันนิดนึงนะครับผมจังหวะนี้มาคูณ 2 กันไปเอาออกแร่113ท่านและปล่อยตัวไว 1.3 วิ reload อย่างไวและ buff ไปก่อนหน้าป้อมจังหวะนี้ เข้าฟองสบู่ไปก่อนทีเดียวแตกบอสนก 3 ทีเอ้ย 3 วิบอสนกแตกเลยทุกคนโอ้โหโดนพิษ 1 วิคือบอสนกหายไป1ใน 3 ของเลือดเขาอู3วิคือแตกเลยแล้วนี่มันยาวถึง 6 วิอูเห็นผลชัดเจนมากครับก่อนหน้านี้ใส่อัปเกรดท่านี่ต้องใช้วิเยอะกว่านี้บอสนกถึงจะตาย รอบนี้แป๊บเดียว3ที1ใน 3บอสนกตายเลยโอ้โหแรงจัดไหนดูอีกรอบดิตาฝาดปะเนี่ยโอ้โห ปกตินี่ลูกน้องนี่โดนทีเดียวตายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะใส่อัปเกรดธาตุหรือไม่ใส่เนอะหรือแม้กระทั่งไม่ต้องเป็นร่าง9ดาว max ก็ damage status แรงอยู่แล้วนะแต่นี้พอเป็นร่าง9ดาว max ปุ๊บ buff เท่านั้นแหละ ยัดลูกบอลใส่ศัตรูตุ้มๆตายเลยนะครับ นี่ปล่อยเบิ้ลด้วยตายอย่างเร็วและ reset ไงโอ้ฟองสบู่ออกกันรัวๆอีกดูดิออกสบู่ยับยับนะครับค่อนข้างโหดกันเลยทีเดียวนะมาต่อครับ 408 ดูความแม่นกันบ้างใส่โดนแน่นอนแต่เอาแม่นยำธาตุออกนะแล้วก็ไม่ใช่สัปดาห์หมุนเวียนด้วยดูดิ status ที่แท้จริงของเจ้าตัวนี้มันจะแม่นแค่ไหนกันครับเวลาใส่โดนแน่นอนนะมาครับผมปล่อยมาแล้วรอบแรกยังไม่ออก skill รบผมปล่อยที่ 2 เลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว buff หน้าป้อมไปก่อน buff reset กันรัวๆแล้วยังไง ฟองสบู่มาแล้วตัวที่ 3 นี่ครับผมโอ้โหเฮ้ยเยอะนะเนี่ย 4-5 ตัวได้ไหมเมื่อกี้นี้ มารอบนี้กันบ้างครับ คราวนี้ยังไง buff หน้าป้อมครับผมและเลื่อนมา ฟองสบู่โบ๊ะเข้ามากี่ตัว 3 ตัวไหม3 ตัวถือว่าประมาณหนึ่งไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีนะ 2-3 ตัวใช้ได้อยู่และเฮ้ยข้ามกลุ่มหลังแล้วนะครับเพราะเมื่อกี้นี้ตัวข้างหน้าไม่ขึ้นมาพ่ายแต่ตัวหลังแตกพ่ายไปเรียบร้อยชัดเจนแจ่มแจ้งครับผมโอ้โห buff ตอนต้นเดือนคือเพิ่มการข้ามกลุ่มหลังมา buff กลางเดือนคือเพิ่ม damage skill ให้มันคงอยู่ถาวรครับผม ซึ่งก็ค่อนข้างใจชื้นนะครับ ถ้า buff เพิ่มเกี่ยวกับ skill เนี่ยมันจะยังคงทนและติดตลอดไปไม่เหมือนกับการแอบปรับหลังบ้านแอบ buff ของ GM ที่เรื่องความแม่นตอนต้นเดือนเนาะรวมกระทั่งถึงการข้ามกลุ่มหลังด้วยเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะเอาออกได้ในอนาคตนั่นเองแต่ถ้าเขียนไว้ใน skill แล้วเนี่ยมันจะยังคงอยู่ติดทนไปอีกตลอดกาลนั่นเองนะครับและปิดท้ายด้วย 444 กันหน่อย ดูดิปล่อยไวๆเอาด่านนี้ลงง่ายขึ้นมาครั้งที่แล้วนี่ก็ลงง่ายอยู่แล้วนะเพราะว่ามันยกแล้ววิ่งผ่านลอดใต้ท้องช้างกันไปยกไปนะเจ้าบอสจะไม่โดนตัวเดียวนะครับโอ้โหตัวที่ยกลอยไปนี่คือตายหมดเลยนะครับครั้งแรกนี่ยกแล้วแต่ไม่ตายกันรอบนี้คือยกแล้วติด damage พิษจนตายครับถือว่าแรงมากๆนะโอ้โหอัปเกรดธาตุบวก 800% เลยพิษเห็นผลชัดเจนครับค่อนข้าง significant มีนัยสำคัญเลยนะกับการปรับ damage พิษมาครั้งนี้แต่ว่าใน PVP ของจริงเนี่ยพวกนาฬิกาปูหรือตัวโคโรโบอื่นๆเนี่ยบอกเลยว่าเลือดเขาเป็นหลักร้อยล้านจะไหวไหมจะฆ่าได้ไหมหรือว่าเป็น damage เสริมเหมือนเดิมไปต่อที่ PVP ครับผมเดี๋ยวดูระดับ top ตำนานอันดับที่4นะตอนนี้ที่อยู่นะถือว่า PVP มาเยอะมากๆเลยคนแรกกันก่อนครับคนญี่ปุ่นคนนี้ไหนดูซิเล่นแล้วเป็นอย่างไร มาครับผมล่าสุดเลยที่เพิ่งจะตีไปเมื่อไม่ถึง1ชั่วโมงที่แล้วสำหรับคุณวัดเล่น นะ มาครับเจ้ามูลปล่อยมาบ้างไหมเนี่ยติดบั๊กเหรอปั่นจักรยานอยู่หน้าบ้านเฉยๆนะเลยไม่ได้เข้าตำแหน่งสักทีไม่ได้ออก skill เมื่อกี้นี้เหมือนจะติด bug อะไรสักอย่างอะแช่ไปไม่กด item ด้วยโอ้โหของจริงจัด โอ้โหของจริงของจริงยังไงยังไงโดนหยุด5วิยับเลยโอเคครับผมพัดแล้วนะครับเหมือนจะไม่ไหวโดนยัดบ้านขนาดนี้แต่ว่าตัวเหลือเยอะมากยกลอยไปนี่ไงพอมูลได้เข้าตำแหน่งได้ออก skill ก็ยกทันทีเลย 5-6 ตัว2ทีก็10ตัว up แล้วนะครับจังหวะนี้ยกไปเด็กข้างล่างก็ค่อยๆตายไปตกกลับลงมาเพื่อนก็ไม่เหลือแล้วนะจ๊ะนะยังไงยกไปยับยับครับผมแล้วโดนลดต้านจากราวสามฐานเสือสำหรับภาคพื้นที่ยังรอดอยู่แล้วค่อยๆตายไปครับผมตัวตกกลับลงมาก็ตายและแตกพ่ายไปก่อนเลยเรียบร้อยโอ้โห ก็ยังยกได้ค่อนข้างดีแต่หากเมื่อเทียบกับสัปดาห์ PVP หมุนเวียนทุกคนจะเห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะครับว่าการยกของมันลดน้อยลงแบบเห็นได้ชัดมากๆเพราะอะไรนะเหรอเราเปลี่ยนจากแม่นยำธาตุเป็นอัปเกรดธาตุด้วยความแม่นยำก็เลยลดลงใช้แค่โดนแน่นอนยังไม่เพียงพอสำหรับการยกที่เยอะมากๆใน Ranger ตัวนี้ประกอบกับ PVP หมุนเวียนเนี่ยมันมีการปรับค่า status Ranger ปรับความยาวของด่านและพวกนี้ด้วยเนี่ยทำให้การเล่น PVP มันมีการเปลี่ยนแปลงไปจากปกตินั่นเองทำให้เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเจ้ามูนเนี่ยมันมีความเวอร์วังกว่าทุกๆทีแต่พอกลับมาสัปดาห์ปกติและเราเอาแม่นยำธาตุออกเป็นอัปเกรดธาตุแทนเนี่ยก็ damage เห็นชัดมากขึ้นแต่เรื่องความแม่นยำก็ยกทีหนึ่ง 5-6 ตัวโอเคแล้วนะครับไม่ได้เยอะและก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปคนถัดมาคุณซองกันบ้างไหนดูเซพวกนี้ระดับ top 10 ตำนานเท่านั้นเห็นชื่อกันทุกคนแน่นอนนั้นน่าจะคุ้นเคยกันดีเวลาเราไล่เปิดทีมตำนานดูนะอ่านมาครับหน่วยดูซิคุณวัดจะเล่นยังไงเจอตัวบินเอากันบินมาไหมเอายกไปแล้ว5ตัวโอเคเอาบอสกันบินมานะก็จะได้ตีทั้งตัวบินแล้วก็ตัวยกรอยไปพร้อมกันเลยสำหรับตัวกันบินตกกลับลงมาครับผมโดนกระทืบยับยับเลยครับผมสำหรับราวสามเสือนี่เหยียบเป็ดทีตายยกฝูงเลยโอ้โห แรงจัดนะมูยกลอยไปทำงานบาวสามทางเสือทำงานแทนจังหวะนี้เหยียบหัวไปอีกโอ้โหเหยียบไม่ทันโดน cancel skill ไปก่อนครับจังหวะนี้นี่ครับโดน damage พิษยกลอยตายคาอากาศเลยทั้งยมทั้งรีไวไม่ได้กลับลงพื้นนะผมจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยป้อมแตกเลยครับผมตัวบินก็ตัวบินเถอะมาไม่ถึงบ้านแน่นอนโอ้โหและแต่ละทีมนี่สุดด้วยนะเดี๋ยวโชว์เกียร์เป็น sample ให้ดูเกียร์เขาแต่ละคนนะครับคือไม่มีที่ติหลบต้านทะลุร้อยคนนี้ตีหล่อใช่ไหมเวล92แล้วก็ชื่อประมาณนี้น่าจะเป็นตีหล่อของเราไหนดูซิตัวบินเหมือนกันครับจังหวะนี้ไปครับมูลยกลอยกับตัวของซารี่พิชเชอร์ฝั่งเราเป็นไงยกไปแล้วครับผมชุดแรกยกไปแค่2นะอนุบิดโดนไปเต็มๆยังไง แค่พักพื้นก็ตึงแล้วโอ้โหบาร็อกลงที่หายทั้งฝูงแล้วเนี่ยยกลอยไปอีกชุดหนึ่งยังไงไม่ต้องเล่นจังหวะนี้ไม่ต้องเล่นแช่ไปกดอมตะไปครับเพื่อความไม่ประมาทสำหรับคุณวัดนะระดับ top 10นี่คือไม่ใช้เทมผิดนิดหน่อยนี่แตกนะครับฉะนั้นแล้วเพื่อความไม่ประมาทใช้ดีกว่าอย่าฝืน ยังไงสิยกไปอีกแล้วโอ้โหยกยับยับเลยดูซิตัวที่ยกรอยเป็นไง damage พิษตายไปแล้วครับผมจังหวะนี้ไม่ใช่ตัวการบินตีอย่างไรเพราะว่ามีตัวบินรอรับ damage อยู่ damage พิษแรงชัดเจนมากขึ้นครับผมเห็นชัดนะ damage พิษนี่ค่อนข้างดีเลยตีรอก็ยืนไม่อยู่ครับผมคนถัดมาคนนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนใน top ตำนาน top 10นะน่าจะอยู่ต่ำกว่า top 10ลงไปไหนดูซิฝั่งเขาก็ยกเราครับยกแค่ตัวเดียวเน้นๆและเราล่ะจะยกเขาไหมยกที 5-6 ตัวโอ้โหมันช่างแตกต่างอะไรขนาดนี้ฝั่งเขายกที1ตัวฝั่งเรายกที 6-7 ตัวโอ้ my god ดูสิ ยกกันแบบว่าคนละชั้น ฝั่งเขานี่ยกอีกแล้วครับผม5ตัวฝั่งเรายกไปเป็น10 อีกเท่าหนึ่งครับจะสู้อะไรได้อะจังหวะนี้ป่ะโอ้โหตึงจัดตึงจัดครับ ยังไงสิ มูล buff reset กันยับยับครับผมแล้วก็เหมือนจะยืนข้างหน้าไปไหมอ๋อเพราะว่าตอนยกลอยครับผมพวกนูบิสมันวิ่งเลยกินที่มานะมันก็เลยวิ่งกินระยะมาด้วยนั่นเองนะตอนตกกลับลงมาก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมตัวเราไปแทรกอยู่ในทีมระหว่างฝั่งเขานะครับคล้ายๆกับลำนำเนาะเดี๋ยวดูเกียร์เขาหน่อยสิทำไมมูยกลอยเขายกน้อยจังเลยโอ้ไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุแต่ว่าไม่น่าเกี่ยวนะที่เหลือนี่ใส่เหมือนกับคุณวัดเลยนะครับแค่ไม่มีอัปเกรดธาตุแล้วก็หลบไม่ครบอาจจะตายง่ายนะครับผมนะช็อตเมื่อกี้นี้หลบน้อยไปหน่อยคนถัดมาคุณอาเรอิเอาเจ้าประจำเราคนนี้มักจะไม่ใช้ ranger ตัวชนใช้ damage กันล้วนๆและเน้นผลักกระเด็นดูซิคุณวัดเราใช้ตัวชนเยอะถึง3ตัวไหวไหม ไปไงไหนดูหน่อย stun ไป stun ไปฝั่งตรงข้ามนี่คือตัว damage ล้วนๆเลยนะผมยืนข้างหลังล้วนๆมีเอเลนกระโดดข้ามอยู่ข้างหน้าตัวเดียวที่เหลือคือกองหลังเท่านั้นนะครับ ยังไงโดนใจเหยียบหัวยับยับเลยสามทางเสือเหยียบยับเหยียบยับบอกเลย ตีไม่ถึงกองหลังครับจังหวะนี้เอายกลอยไปแล้ววิ่งลอดใต้ท้องช้างมาครับผมจังหวะนี้กินระยะทีมกองหลังก็หายเรียบนะครับยิ่งไม่มีตัวชนบอกเลยเวลายกลอยก็จะไปยกกองหลังได้ง่ายขึ้นแล้ววิ่งลอดใต้ท้องช้างไปตีกองหลังได้ง่ายขึ้นแล้วก็ป้อมแตกได้ไวมากขึ้นโอ้โหยังกดอมตะทันอีกมือไวใช้เล่นนะครับฝั่งตรงข้ามออกก็ลืมไปเป็นบอทเนาะเรียบร้อยป้อมแตกก็ดียื้อไปก็ทำอะไรไม่ได้ โอ้ของเทครับ damage พิษมันแรงจริงๆเอาคนถัดมาคนเกาหลีเอาเห็นหน้ากันบ่อยๆแล้วกันนกคัดนิดนึงนะเราคงไม่ได้ดูทุกทีมมาเอาอีกแล้วครับผมทีมนี้มีแค่ปู่กับเอเลนไปตัวชนที่เหลือกองหลังอีกแล้วเหมือนเมื่อสักครู่ยังไงฝั่งตรงข้ามยังมีเรมด้วยครับผมมูฟปะไม่โดนนะครับจังหวะนี้ เรมตายค่อนข้างที่จะง่ายครับจังหวะนี้ยังไงนี่ครับรูเดียสยิง damage ไปตายหมดเลยโอ้โหรูเดียสก็ damage แรงนี่ไงโอ้โหหายยับยับครับมูลยกลอยไม่ได้ยกเลยครับผมจะยกแล้วก็ตายก่อนจะยกแล้วก็ตายก่อนนะครับไม่ทันได้ยกนี่ ได้ยกแล้วจังหวะนี้ยังไงเมกุมินตายปู่ตายไปเพราะโดน damage พิษ ยังไงตัวได้เกาะเลือดเหมือนจะรอดแต่ป้อมแตกก่อนไม่ได้ลงมาเล่นมาอีกสักหนึ่งทีมแล้วกันคุณยูกะครับผมอันดับ top ของเรานะ สมกับฝีมือคุณวัดจริงๆ PP สนุกมากนะ PP ต้นนายมันต้องแบบนี้นะครับผมของจริง นะครับพายุคืนไปวิ่งสวนไปเลยน้ำแข็งอะไรไม่กดครับผมเมื่อสักครู่นี้รออย่างใจเย็นยกไปก่อนครับครึ่งทีม ยังไงปล่อยมาอย่างเร็วครับผมป้อมไฟตรงข้ามแต่ว่ายกไปแล้วครึ่งหนึ่งอาจจะทำอะไรได้นะแล้วฝั่งเราคุณวัดเปลี่ยนเล่นเป็นทีมตัดแร่ด้วยครับผมเอาโยมเอาอัศวินมาเล่นครับเจอกับทีมคุณยูกะ เปลี่ยน mood บ้างนะครับเปลี่ยน mood บ้างตัดแร่กี่ตัวเนี่ย3ใช่ไหม แล้วก็4ตัวครับเป็นซารอสนะครับโอ้โหตัดแร่นะนี่ครับเริ่มเห็นผลนะฝั่งตรงข้ามเริ่มปล่อยไม่ออกแต่ว่าแร่เขาค่อนข้างที่จะน้อยครับแต่ละตัวสำหรับท็อปตำนานก็ยังปล่อยได้เรื่อยๆอยู่ไม่มีปัญหานะ ยังไงปู่โดนโอ้โหตายไปแล้วนะเหมือนจะโดนตัวการบินสอยตายด้วย ค่อนข้างแรงพอสมควรขนาดท่าเสมอทางกันนะ ยังไง ยื้อนานอยู่ครับทีมนี้ใช้ได้เลยยื้อนานอยู่เรียบร้อยแตกอยู่ดีตัดแร่เหมือนติดดีนะแต่ว่าไม่ค่อยมีผลกระทบตำนานเท่าไหร่เนาะเขาแร่ค่อนข้างน้อยแต่ละตัวหลักร้อยนิดๆเท่านั้นนะมันก็เลยยังปล่อยตัวได้เรื่อยๆอยู่ปัญหาหลักก็เลยจะตกอยู่ที่หยุด5วิถ้าติดดีมันก็จะขัดขวางฝ่ายตรงข้ามได้ดีกว่าคอมโบตัดแร่นั่นเองนะสำหรับการใช้ของท็อปตำนานเนาะเขาก็เลยเน้นใช้หยุด5วิกันมากกว่าตัดแร่เนาะตัดแร่นี่ก็จะไม่ค่อยเห็นใน top 10เท่าไหร่จะเลื่อนระดับลงมาล่างๆนิดหนึ่งนะเดี๋ยวดูเกมรับหน่อยเกมรับของคุณวัดเหมือนจะไม่ได้ใช้นะครับโอ้เอามูยกลอยมาตั้งรับเร็วนะครับก็ต้องคอยดูกันต่อไปว่าตั้งรับมูยกลอยจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองเนาะแต่คุณวัดได้มีความเห็นเอาไว้นะครับว่าในเกมรับเนี่ยไม่ค่อย work สักเท่าไหร่สำหรับเจ้ามูลตัวใหม่ตัวนี้ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับเกมม่วงนั่นเองเนาะที่เกมบุกเนี่ยค่อนข้างโหดเลยเพราะว่าเราคุมเองสามารถเลือกการปล่อยตัวออกมาได้พอปล่อยให้เข้าตำแหน่งแล้วเนี่ยมันก็จะติดฟองสบู่แต่ว่าพอเกมรับเนี่ยเราไม่รู้ว่ามูลตัวนี้จะได้ปล่อยมาเป็นตัวแรกๆหรือว่าปล่อยมาเป็นตัวท้ายๆหรือปล่อยตัวชนออกมารับ damage ก่อนเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยปล่อยมูลเหมือนที่เกมบุกเราควบคุมเองได้มันก็เลยอาจจะยืนได้ไม่นานมากนักเหมือนกับที่เราไปตีทีมคนอื่นเขาเมื่อสักครู่นี้เนาะก็จะตายง่ายๆหน่อยเนาะแล้วมันก็ไม่ได้ออก skill ฟองสบู่ดังนั้นแล้วครับเกมรับของคนวัดหลักๆก็เลยจะใช้ทีมหน้าตาประมาณนี้แต่ส่วนของตัวยกลอยเนี่ยน่าจะเพิ่งหยิบกลับมาใส่เพราะปกติตำแหน่งที่ใส่มูยกลอยนี้จะเป็นของบราวสามทหารเสือในเกมรับที่เน้นลดต้านจบเกมไวได้ดีกว่านั่นเองเนาะถึงแม้สามทหารเสือจะถูกปล่อยมาเป็นตัวแรกไม่ได้เอาตัวชนเนี่ยปล่อยออกมาก่อนเพื่อรับ damage ให้สามเสือยืนได้ก็ตามแต่สามเสือมันมี last attack ครับผมพอติด last attack ปุ๊บมันกระโดดเหยียบหัวก็สามารถลดต้านฝั่งศัตรูได้อยู่ดีแม้ตัวมันจะตายไปก็เลยไม่ค่อยมีผลกับเกมรับมากสักเท่าไหร่สำหรับเกียร์เต็มแล้วก็ร่าง9ดาว max นั่นเองแต่กับมูนี่ค่อนข้างที่จะมีผลนะครับแม้ระยะยืนมันจะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตามแต่โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมที่สุดของมูลยกลอยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย